สามนิสัยที่ทำลายสมาธิของนักกีฬาหลายๆคน วันนี้นักกีฬาเราใช้ร่างกายค่อนข้างเยอะ และเราต้องฝึกความแกร่งของด้านจิตใจค่อนข้างเยอะเพื่อเราจะเหนือกว่าคู่แข่ง แต่การที่เราจะฝึกความแกร่งของด้านจิตใจ ที่จะสามารถที่มีสมาธิโฟกัสกับเกมที่เรากำลังแข่งขัน หรือมีสมาธิกับการฝึกซ้อมตามที่ได้โค้ชวางแผนหรือโปรแกรมให้ แต่สิ่งเหล่านี้มันต้องถูกฝึกฝนบ่อยๆ อะไรที่เป็นทักษะสามารถฝึกฝนได้ แต่เราจะต้องลดละพฤติกรรมบางอย่าง ลดละนิสัยบางอย่าง เพื่อทำให้การฝึกฝนของเราบนเส้นทางอาชีพของนักกีฬาเนี่ยมันมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลมากยิ่งขึ้น อันแรกคุณต้องลดละนิสัยของการกดมือถือตลอดเวลา หรืออยู่กับหน้าจอมือถือ เพราะการฟีดข้อมูลในโลกของโซเชียลมีเดียหรือในเรื่องของอินเทอร์เน็ตอ่ะมันเร็ว เมื่อมันเร็วเนี่ยมันก็จะมีการสับเปลี่ยนเลื่อนตลอดเวลา มันไม่สามารถที่จะทำให้คุณโฟกัสอ่านคอนเทนต์อะไรยาวๆ หรือจดจ่อกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งบนหน้าจอมือถือได้นาน สิ่งเหล่านี้มันเป็นการป้อนอาหาร หรือคุณกำลังจะเสพอะไรบางอย่างเข้าไปเป็นพฤติกรรมของคุณ สิ่งเหล่านี้มันจะทำให้มีผลลัพธ์ต่อการเป็นนักกีฬาของคุณได้ เพราะการเป็นนักกีฬาคุณต้องใช้สมาธิต้องใช้การโฟกัสกับสิ่งที่อยู่ข้างหน้าของคุณ เพื่อให้ผลลัพธ์ผลงานของคุณออกมาได้ดี ถูกต้องไหมดังนั้นเมื่อเรามีนิสัยที่เสพมือถือเยอะ ถามว่า ผลลัพธ์ของการเล่นและการฝึกซ้อมของเรา มันจะดีได้อย่างไร You are what you eat หมายความว่าคุณเสพยังไง คุณกินอะไรเข้าไป ผลลัพธ์ของการกระทำผลลัพธ์ของการฝึกซ้อม ผลลัพธ์ของการแข่งขัน ก็เป็นไปตามที่คุณเสพ ดังนั้นสร้างนิสัยใหม่ ลดละการกดหน้าจอมือถือให้น้อยลง นิสัยที่ 2 คือ นิสัยของการเตรียมตัว การเตรียมตัวเนี่ยเป็นการเตรียมตัวเช่นการก่อนการแข่งขัน นักกีฬาทุกคนแน่นอนด้วยหน้าที่ของนักกีฬา คุณจะต้องเตรียมตัวก่อนที่จะมีการแข่งขัน คุณอาจจะต้องไปถึงสนามแข่งขันก่อนประมาณชั่วโมง เพื่อให้คุณได้เกิดการเตรียมพร้อมร่างกาย มีการ warm up ร่างกายให้ดี การเตรียมพร้อมอุปกรณ์ การเตรียมพร้อมในเรื่องของจิตใจก่อนที่จะลงแข่งขัน เมื่อคุณเตรียมพร้อม 1 2 3 มันจะทำให้คุณรู้สึกอะไร มั่นใจในตัวเองมากยิ่งขึ้น แต่ในทางกลับกันนักกีฬาที่ ไม่ได้มีการวางแผนหรือเตรียมตัวล่วงหน้า ไปถึงสนามแข่งขันช้า ช้าเสร็จแล้วก็ต้องวิ่งวิ่งวิ่งไปที่จุด เตรียมอุปกรณ์ แล้วก็ต้องไปเช็คร่างกาย แล้วทำให้ไม่มีสมาธิกับการแข่งขัน เพราะอะไรไม่เกิดการเตรียมตัวสิ่งเหล่านี้ทำให้นักกีฬาหลายคนเนี่ยพลาดมาเยอะต่อเยอะแล้ว วันนี้เรารู้แล้วล่ะว่าเราจะไม่ทำนิสัยเหล่านี้ เพราะนิสัยเหล่านี้มันทำให้เราไม่มีสมาธิกับการแข่งขัน ลดละนิสัยเหล่านี้ลงซะ นิสัยที่ 3 คือนิสัยที่คุณ ขาดการฟัง การที่เราขาดการฟังเนี่ย มันกำลังจะบอกว่าเราไม่มีสมาธิ เราไม่ได้จดจ่อกับสิ่งที่ใครบางคนพูด โค้ชพูดพ่อแม่ผู้ปกครองพูด หรือเราได้ feedback จากใครและเราไม่ฟังเขา เราไม่ฟังมันก็จะไม่ทำให้เราเกิดความเข้าใจ เมื่อเราไม่เข้าใจ มันก็จะทำให้เราไม่สามารถปฏิบัติได้ สิ่งเหล่านี้ทักษะเหล่านี้ หรือนิสัยแย่ๆทั้ง3นิสัย มันมักจะทำลายสมาธิคุณ วันนี้คุณสามารถลดละนิสัยเหล่านี้ จะเลิกหรือไม่เลิกขึ้นอยู่กับตัวคุณ ถ้าคุณทำได้ผลลัพธ์ของการเป็นนักกีฬาของคุณ จะเป็นไปตามที่คุณคิด จะเป็นไปตามที่คุณวางแผนอย่างแน่นอนแบบ 100% วันนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะช่วยกันกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ที่ YouTube Channel drvow Sport Expert แล้วพบกันใหม่ ขอบคุณค่ะ